อ๋อสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้วัวตัวจริงมาเจอกับวัวตัวปลอมนะครับ ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่มีวัวหลายตัวเลยนะครับ ในคอกนี้ เห็นไหม นี่วัวตัวนี้ก็มองมาเห็นไหมตัวนี้เขาสวยมากเลย นะ หน้าตามีหลายแบบมากเลยนะครับ นี่แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะนิ่งเหลือเกินอ่ะดูสิ จำพวกกันได้ไหมโนมอ่ะไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองเปิดให้วิ่งดูนะครับว่า ปฏิกิริยาจะเป็นอย่างไรอ่ะพร้อมกันหรือยัง ดู เห็นไหมวิ่งมาแล้ว
ในช่วง
วิ่งมาแล้ว
กินเจ
ไปแล้วนะครับไปแล้วก็ยังไม่มีใครจำได้นะครับโอ้โห
ที่โยมได้ กินเจ
ตัวอื่นก็ไม่ยอมก็ยังไม่มานะครับ อ่ะ เอาเจ้าควายวิ่งกลับไป เจ้าควายวิ่งกลับไป
เจ
เอาดันกันเองซะแล้วครับ
ก็ตลอดไป เราก็ที่เรารู้
โอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดูเจ้าควายกันบ้างนะครับดูนะครับว่า
ได้ตลอดมันก็ลืม
ปฏิกิริยาของเจ้าควายจะเป็นอย่างไรนะครับ
การทานเจ
ดูเจ้าวัวไปทางพลางนะครับ
อาหารเจและมังสวิรัตินะ เว้นจากเนื้อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ไปครับไปดูเจ้าควายฝั่งนู้นกัน
ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็มีการเบียดเบียนสัตว์
เฮ้ยมีไก่ด้วยครับเนี่ย
อยู่ใน
มีไก่ด้วยดูสิเห็นไหม
อาหารเจก็มีอาหาร
เจ้าไก่ โอ้กระโดดหนีเลยครับเจ้าไก่
ไหน
เดี๋ยวนะครับเราจะเอาเจ้า
ก็ไปซื้อ
อุ้ยหนีก่อนนะครับ นี่อันนี้คือเจ้าควายเผือก
ที่ผัก
โอ้ควายสีดำ โอ้นี่ก็กินกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับดูสิกำลังกิน อาหารเลย
ด้วยตัวเราเองนะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบาย
ระหว่างเดือนนี้นะครับ